คุณดีๆพูดดีๆพูดดีๆทำไมเสียงดังขนาดนั้น อ้าว ได้ยินถึงผมขนาดนั้นเลยฮะ
มีใครจำได้ไหมครับทุกคน ทหารเขมรคนที่ห้าวๆนะครับทุกคน ผลักอกทหารไทยนะครับแล้วก็ชี้หน้านะครับทุกคนล่าสุดนะครับตายก่อนเพื่อนแล้วครับอ่า โดน เอ็ม สิบหก จากประเทศไทยส่งเครื่องบินไปหกลำเมื่อเช้านี้บอมเข้าไปนะครับทุกคนอ่าตอนแรกๆนี่โอ้โหห้าวเป้งเลยนะครับทุกคนยิงปืนใหญ่เข้ามาใส่ฝั่งไทยนะครับทุกคนอ่าแถมยังยิงใส่พลเรือนนะครับ ยิงใส่ ปั๊มน้ำมันยิงใส่เซเว่นนะครับทุกคน อ่าแบบนี้นะครับไม่มีทหารประเทศไหนเขาทำนะครับ มีแต่เขมรตาขาวเท่านั้นนะครับทุกคนที่กล้าทำ ระยำแล้วก็ต่ำทรามแบบนี้นะครับทุกคนบ่าวพรขอประณามนะครับทุกคนไม่มีทหารประเทศไหนที่เขาจะยิงประชาชนนะครับอ่ามีเขมรนะครับที่ยิงพลเรือนนะครับทุกคนและก็ อีกคนหนึ่งนะครับทุกคนจ่าปืนคกมีใครจำได้ไหมครับทุกคนที่จะเอา อาร์ พี จี หรือว่าจะเอาปืนใหญ่ที่ห้าวๆนะครับ คนนั้นก็ตุ๋ยไปแล้วนะครับทุกคนไปคุยกับรากมะม่วงเหมือนกันแล้วครับทุกคนนี่แหละครับทุกคนทหารไทยอ่ะบอกไว้เลยนะคนไทยประเทศไทยรักสงบนะครับอ่า แต่อย่าคิดลบกับไทยนะครับ ถ้าไทยเอาจริงขึ้นมานะครับ จะหนาวนะครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มียุทโธปกรณ์ หรือว่ากำลังพลเยอะมากเลยนะครับทุกคนอย่าห้าวกับไทยนะบอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ มีคลิปนะครับทหารนี่
ពុកម៉ែ បងប្អូនគឺថាសលេង កប៉ាល់ ខ្លាំងមែនទែនគឺថា ពួកខ្ញុំ ភ័យខ្លាំងមែនទែន អស់គ្នាអើយ
ร้องห่มร้องไห้ทุกคนเออร้องห่มร้องไห้กลัวตายครับ
អូយ ព្រះ ជួយថែរក្សាកូនចៅ
แอบเข้าไปหลบในรูในซอกในถ้ำนะครับทุกคน อ่าเมื่อเช้านี่อย่างห้าวนะครับทุกคนเปิดฉากยิงเข้ามาในฝั่งไทยก่อนเลยนะครับพอไทยเอาเข้าจริง
អូយភ័យដល់
ร้องนะครับตอนนี้นะครับ
អូយ ជួយ
โหหน้าก็บินหนีออกนอกแล้วครับทุกคนนะครับ กลัวนะครับหนีก่อนลูกน้องเลยนะครับทุกคนอ่าบอกแล้วนะครับอย่ามา เล่นกับ ทหารไทยนะครับทหารไทยเอาจริงนะครับทุกคน ประเทศประเทศไทยนี่เขาแบบว่าไม่อยากรังแกคนอื่นนะครับทุกคน แต่อย่าคิดมาลองดีกับไทยนะครับอ่าแล้วก็มีทหารเขมรนะครับ อมตะกงตะกรุดอะไรไม่รู้ไล่มนไล่คาถาบางคนนี่ สวดมนต์ไปด้วยวิ่งร้องไห้ไปด้วยครับกลัวตายครับเพราะโดน เอ็ม สิบหก จากฝั่งไทยนี่ไปบอมเอาคืนครับเพราะว่ามาห้าวกับฝั่งไทยก่อนไงครับทุกคนแล้วก็ อ่า อ่า มีคนเขมรนะครับยังออกมาปากแซบนะครับทุกคนบอกว่า ยิง เอ็ม สิบหก ไทยร่วงไปหนึ่งคันโอ้โหเอาสมองชนไหนมาคิดนะครับ เขมรไม่มีปืนยิงอากาศยานนะครับมีแต่ พลทหารนะครับแล้วก็ปืนใหญ่แล้วก็มีแค่ รถหุ้มเกราะนะครับไม่มีปืนใหญ่ยิงอากาศยานนะครับทุกคน เดี๋ยวบอกพรให้ดูนะครับว่า เขาพูดจริงๆนะครับเดี๋ยวบ่าวพรจะเปิดคลิปให้ดูว่าอ่ามีเขมรคนหนึ่งออกมาปากแซบอืมบอกว่ายิง เอฟ สิบหก ไทยร่วงไปหนึ่งคันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะครับ
ล่าสุดครับ เอฟ สิบหก สอง สองลำ ตกถึงพื้น แล้วก็ อัปเดตล่าสุดครับ ปราสาทตาควายก็คือทหารกัมพูชาในยึดได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ กระเจิงกันแล้วครับ
บอกว่ายิงตกไปสองลำนะครับบอกว่าทหารเขมรยึดปราสาทตาควาย เรียบร้อยแล้วบอกว่าทหารไทยหนีกระเจิงเอาอะไรมาคิดครับเอาอะไรมาสู้กับทหารไทยนะครับ เดี๋ยวเจอของจริงอย่าร้องแหกปากงอแง อย่าร้องขอเจรจานะครับ รอบนี้ทหารไทยไม่ยอมนะครับทหารไทยเอาจริงนะครับเพราะว่า กล้ามายิงพลเรือนคนไทยก่อนแล้วก็ มา ยิงชาวบ้านนะครับทุกคนมีคนเสียชีวิตด้วยนะครับทหาร ไม่มีประเทศไหนที่เขา ระยำทำจำต่ำช้าขนาดนี้นะครับทุกคนไม่มีประเทศไหนที่เขาจะ ยิงประชาชนเหมือนกัมพูชาทำนะครับ นี่บ่าวพรก็มองว่าแบบ มัน ขี้ขลาดเกินไปทุกคนขี้ขลาดตาขาวเกินไปเพราะว่า ไปยิงประชาชนนะครับคนที่เขาไม่รู้อิโหน่อีเหน่นะครับ อ่าประชาชนเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ ไม่ใช่ทหารครับถ้าเราเก่งจริงนะครับ เรามีศักยภาพเพียงพอนะครับหรือเรา เป็นชายชาติทหารจริงเราจะ ต้องไม่ยิงประชาชนนะครับแล้วก็ มีหลายๆประเทศนะครับทุกคนออกมาประณามนะครับ ประณาม ในการที่ กัมพูชาได้บอมบ้านเรือนประชาชนนะครับแบบนี้ มัน อาจจะ ต่ำช้าแล้วก็ มีแต่พวกอาชญากรสงครามเขาทำกันนะครับ แต่บ่าวพรก็ ชื่นชมนะครับชื่นชมประชาชนคนไทยนะครับ ให้ความร่วมมือกันแล้วก็สามัคคีกันมากเลยนะครับทุกคน ล่าสุดก็มีคนนะครับ ไปทำ มูลนิธินะครับคนไทยจะ รีบตั้งแคมป์แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันเร็วมากเลยนะครับแล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบนะครับ คนไทยก็ให้ความร่วมมือกันนะครับทุกคนไปช่วยเหลือนะไม่ว่าจะเป็น รถนะครับทุกคนที่ลำเลียงประชาชนออกจากนอกพื้นที่นะครับ นี่คือข้อดีของคนไทยคนไทยสามัคคีกันดีมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ บอกไว้ก่อนนะครับเขมรนี่ถ้าเอาจริงๆนะ ทำกับประเทศไทยแบบนี้ไม่ถูกนะครับทุกคนเพราะว่า เขมรเมื่อก่อนนี่ มาหลบภัยที่ไทยนะครับมาขอให้ไทย ช่วยเหลือนะครับ ในการใน หนีสงครามแล้วก็ นายหลวงกับพระราชินีให้ความช่วยเหลือนะครับ ให้โรงพยาบาลแล้วก็ ดูแลรักษาคนที่เจ็บป่วยคนที่หนีสงครามมาทุกคนทีนี้เขมรก็มาตลบหลังไทยแล้วก็มา ทำแบบนี้กับไทยอ่ะคือแบบ มัน มันต่ำต่ำมากต่ำทรามมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่า ทำได้ไหมกับคนที่มีพระคุณที่เคยให้ความช่วยเหลือตัวเองครับสมัยก่อนนะครับทุกคนเขมรนี่อพยพมาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวบ่าวพรให้ดูคลิปนะครับทุกคนให้ดูคลิปนะครับเขมร เป็นประเทศที่อพยพภัยสงครามมาแล้วก็มาอาศัยผืนแผ่นดินไทยนะครับ ที่แบบว่า นี่นะครับทุกคน นี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่ให้ความช่วยเหลือกับ ในหลวงนะครับเสด็จไปยังค่ายผู้อพยพเพื่อพระราชทานแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนี่คือน้ำใจของคนไทยและทำไมต้องมาทำแบบนี้กับคนไทยทำเหี้ยมากเลยนะครับทุกคน